สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับรายการ ติดแกะเว้ย ก็วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องการ์ดนะครับ นี่นะครับกล่องนารูโตะนะครับผมนะฮะลิขสิทธิ์จากคายูนะครับคายูคืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับตอนนี้คือผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆแต่ผมจะมาแกะกล่องผมไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ลองสั่งมาเลยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกอะไรเลย สรุปบอกหรือไม่บอกแง่นะครับแต่วันนี้จะมาลองแกะไปพร้อมๆกันนะครับกับกล่องนี้นะครับ ไม่เจอกันนานหลายคลิปนะครับก่อนอื่นก็รบกวนนะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เราลงคลิปแกะอะไรแบบไหนครับก็ลองคอมเมนต์ส่งกันมาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับซึ่งผมเพิ่งส่งมาวันนี้เลยนะครับ เราจะมาดูว่าในกล่องมันเป็นยังไงนะครับแกะออกมาปั๊บ แกะออกมา เชฟโอ้โห สีสันสวยงามนะครับในกล่องนี้นะครับมีทั้งหมด36แพ็คนะครับในแต่ละแพ็คก็จะมีทั้งหมด5ใบด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ เซตแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เราไปเริ่มกันที่เซตแรกกันก่อนเลยนะครับประเดิมซองแรกมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับโอ้โห นี่มาครับซากุระมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ โดนไหมไม่โดนอะไรเลยนะครับเหมือนจะเป็นเซตเริ่มต้นนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีการ์ด rare เลยนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับเมื่อกี้ผมไปแกะไม่ใช่ไปแกะนะครับ ไปตัดซองมานะครับเพื่อที่เราจะได้แกะกันอย่างง่ายๆนะครับมาเริ่มกันที่ซองที่2นะครับทั้งหมด36ซองดูซิว่าวันนี้เราจะ ได้การ์ด rare กันหรือเปล่านะครับมาต่อซองกันต่อไปเลยนะครับว้าวเปิดมาเป็นซาสึเกะเลยนะครับซาสึเกะนะครับโอ้โหการ์ดซองนี้ผมเหมือนมีความรู้สึกว่าน่าจะโดนนะครับโอ้โหไม่โดนโอ้โหไม่มีเลยครับผมนะฮะไม่มีมาเลย เนี่ยสมกับเป็นแพ็คเริ่มต้นจริงๆไม่มีมาเลยนะครับไม่มีเลยSR เราโผล่มาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ ใบที่เราตามหานะครับ ซึ่งใบที่เราตามหาคือใบอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันแง่ตลกตลกโปกฮาไปเรื่อยนะครับไปกันต่อฮะทุกคน โอ้ซ้ำแล้วนะครับซ้ำอีกแล้วนะครับซ้ำอีกใบหนึ่งนะครับโอ้ SR เริ่มโผล่มาเรื่อยๆแล้วนะครับSR แยกไว้นะครับ36เปิดกันตาแฉะเลยครับวันนี้บอกเลยนะครับ เปิดกันตาแฉะแน่ๆโอ้โห R ล้วนนะครับไม่มี SSR ผสมเลย เริ่มเห็นอนาคตแล้ว รู้งี้ซื้อแบบกล่องการันตีมาดีกว่านะครับอย่างว่านะครับเริ่มสะสมก็ต้องเอาอะไรที่มัน ทั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็รอบหน้าผมเอากล่องที่มันการันตีแน่นอนนะครับ ไม่ลุ้นให้เหนื่อยนะครับ SR มาอีกแล้วนะครับผมมา3ใบแล้วนะครับผ่านไปกี่ซองแล้วเนี่ยกี่ซองแล้ววะ1 2 3 4 5 6 6ซองนะครับมาซองที่7ซองที่7เอ้าซองที่8นะครับฮากาชินะครับ มาซ้ำอีกแล้วนะครับโอ้โหซ้ำหลายใบเหลือเกินโอ้เหมือนจะ เห็นแวบๆนะครับ SSR ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โอ้โห ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับลุ้นโอ้ SSR นะครับโบรูโตะนะครับ SSR โบรูโตะนะครับโอ้โหสวยงามสีสันสวยงามมาแล้วครับ SSR ใบแรกนะครับกับกล่องนะครับซองที่8ไปเราไปกันต่อนะครับซองที่9นะครับ เอาพลิกหน้านี้ดีกว่านะครับจะได้ลุ้นนะครับ เริ่มรันใบใหม่แล้วนะครับ ไป โอ้ SR นะครับ Naruto ค่อนข้างสวยสวยเลยไม่ใช่ค่อนข้างสวยเลยนะครับขนาดแค่ SR แล้วเราได้การ์ดแรกว่านั้นเหรอครับทุกคนมันจะสวยขนาดไหน บ้าบอจริงเชียว เฮ้ยไป ไป ไป ไปไม่มีนะครับซองนี้เกลือไปนะครับเซตแรกเรามาเดินทางมาถึงซองสุดท้ายแล้วครับในเซตแรกนะครับ ไป ไปโอ้โหเปิดไวเปิดไวโอ้โห ไม่มีมาเลยนะครับเซตแรกนะครับผมประกอบการเซตแรกนะครับได้ SR มา1 2 3 4 ใบแล้วก็ SSR อีก1ใบนะครับ ซึ่ง ไปซื้อกล่องอื่นกันดีกว่า <laughs> ผมว่าเราไปเริ่มต้นกันที่กล่องอื่นน่าจะดีกว่านะครับโอ้โหกล่องนี้โคตรเกลือเลยนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็ว มับ ไป เร็วจริงไปกันอย่างเร็วจริงนะครับ เร็วจริง เร็วจริง คือทุกคนดู ตามผมมาพร้อมกันเนี่ยจะเห็นว่า ทุกคนโอ้ SSR มาอีกแล้วนะครับผมนะฮะ มาในใบที่2นะครับ โอ้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับมาหรือว่ามันจะการันตีแถวละใบนะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้นะครับเป็นอาจารย์ไก่นะครับ อาจารย์ไก่นะครับ แต่นี่อาจารย์ไก่นะครับอันนี้อาจารย์ไก่แง่ตลกซะแล้วเวน ครับไปกันต่อนะฮะนะครับไปกันต่อเลยดูซิว่าเราจะได้ ถือว่าเราน่าจะได้ R run number เยอะพอสมควรนะครับและก็การ์ดซ้ำน่าจะเยอะพอสมควรดูจากทรงแล้วนะครับอย่างอื่นน่าจะไม่โผล่เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี กูปลอบใจตัวเองอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย SR นะครับโอ้โห กาอาระนะครับสวย ใช้ได้เลยนะครับโอ้การ์ดซ้ำนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้ playback ภาพนะครับแต่การ์ดมัน เริ่มซ้ำแล้วนะครับ การ์ดมันเริ่มซ้ำแล้วนะครับโอ้โห เป็นไงล่ะครับทุกคน UR มาแล้วครับ UR นะครับ ไม่ rare นะครับก็เหมือน rare นะครับสำหรับกล่องนี้ได้ UR มา โอเคผมชื่นใจแล้วนะครับได้ UR มาเป็นอะไรที่ นะครับโบรูโตะ UR นะครับ ซึ่งคนก็ ไม่ค่อยสะสมหรอกเพราะว่ามันก็ออกง่ายนะในกล่องที่มัน top กว่านี้นะครับแต่สำหรับผมก็กล่องนี้ได้ UR มาก็ถือว่าโอเคนะครับ run number ที่67นะครับ NRUR 057นะครับโอเคนะครับ art เขาสวยนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับในการทำการ์ดนะครับผมเพิ่งเริ่มสะสมการ์ดนะครับแล้วก็ดูไปดูมาว่า Naruto มันมีการทำการ์ดผมก็เลยไม่รอช้านะครับสั่งไปเลยนะครับไปซื้อกล่องอื่นกันดีกว่า <laughs> ผมว่าเราไปเริ่มต้นกันที่กล่องอื่นน่าจะดีกว่านะครับโอ้โหกล่องนี้โคตรเกลือเลย โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับดูครับทุกคนอ๋อ SSR โอ้จำชื่อไม่ได้นะชื่ออะไรนะคู่เล่ในอ่ะเหมือนจะใช่นะครับใบที่ผมยังไม่มีจะมีได้ไงมึงซื้อกล่องแรกไอเวนไปครับไปกันต่อ เนี่ยแถวกลางนี้มันจะออกเยอะโอ้โหดูขอบนะครับคุณ ทุกคนดูขอบอ๋อขอบธรรมดาอยู่เวนเอ้ย <laughs> ขอไปสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ แต่มันแบบว่าสักนิดสักหน่อยแล้วกันคลิปนี้จะกี่นาทีเนาะซองแบบนี้นะครับถ้าผมเดาเนี่ยมันน่าจะฮิตใบสุดท้ายนะครับซึ่งมันก็จะสุ่มมี SSR SR นะครับแล้วก็ UR OR แล้วก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับที่เป็นการ์ด rare ขึ้นไปผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียงยังไงนะครับใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ SR นะครับ เป็น ซาสึเกะนะครับโอ้ลียังไม่เคยเห็นเลย SR คันคูโร่ SR ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะได้ครบแล้วนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะได้ครบ R ครบแล้วนะครับโอ้ R อันนี้สวยนะครับ เป็นฮินาตะนะครับ ข้างหลังเป็นซากุระสวยนะใบนี้ถึงจะเป็น R แต่ก็ผมก็ชอบนะ หมดไปแล้วนะครับเซตที่2นะครับ เราได้ล็อต แกะรอบที่2เราได้ตัวอะไรวะ ตัว UR นะครับของใครอ่ะ มันคือใครนะโบรูโตะนะครับมานะครับ ถือว่าเมื่อกี้ก็แอบดีใจอยู่เพราะนึกว่าจะได้แต่แบบว่า SR กับ SR ไปแล้วนะครับโอ้ผมเพิ่งสังเกตนะครับ R บางใบนะครับ ที่เป็นใบที่ฮิตนะครับ หรือว่าใบที่เขาจะสุ่มมานะครับ R ใบสุดท้ายมันจะมีเขาเรียกฟลอยเหรอ หรืออะไรนี่แหละครับ ที่มันวิ้งวิ้งวับวับเนี่ยนะครับ ถึงจะเป็นการ์ด R แต่ก็มีอันนี้นะครับ มันจะแตกต่างกันเลยนะ เทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นธรรมดานะ นี่ก็ธรรมดานะครับ พอ เราจะการ์ดนี้นะครับ โอ้ ใบนี้น่าจะเป็น SSR โอ้ เป็น R ธรรมดานะครับ แต่มันจะมีวิ้งวิ้งวับวับนะครับงั้นผมต้องไปแยกอีกนะครับ มันน่าจะคนละเซตกัน นี่ซ้ำเลยนะครับ รีบไม่รู้จะรีบซ้ำไปไหน <laughs> ไม่รู้จะรีบซ้ำไปไหนนะ โอ้ มาอีกแล้วนะครับ SR นะครับ ใบนี้ได้ไปแล้วนะครับ ได้ซ้ำได้ซ้อนนะครับ รู้จะออกมาเยอะแยะตะแปะไก่อะไรนักหนา โอ้ฮินาตะร่างนี้นะครับ สวยเลย SSR นะครับ โอ้โห ตอนผมสั้นนะครับ เป็นซากุระตอนผมสั้นนะครับ ตอนที่ตัดผมน่าจะเป็นช่วงตอนเด็กนะครับ แรกๆของซีซั่นนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ ใกล้หมดแล้วครับทุกคน ใกล้หมดแล้วครับทุกคน ไปครับ ใบฮิต โอ้โห แสงเวอร์เจอจ้า แต่เป็น SP นะครับ คากาชินะครับ ได้ครบแล้วมั้งคากาชิ ได้มาเยอะเหลือเกินในเวนไปนะครับ 3 ซองสุดท้ายนะครับ ใบฮิตคือใบ ธรรมดาได้ซ้ำอีกแล้วนะครับ โอ้โห OR ครับทุกคน ผมจำชื่อมันไม่ได้แต่สวยมากเลยครับ ดูดิครับ ดู เอาให้กล้องนี้ดูด้วย ยังสวยอะ OR เมื่อกี้มันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันสุดท้าย ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ อันสุดท้ายน่าจะไม่มีอะไร โอเคนะครับ มาเรามาสรุปกันนะครับ สรุปแค่ SSR ขึ้นไปแล้วกันนะครับผมนะฮะ ตัว R นี้ไม่ใช่ R SSR มันยังไม่ค่อยแลเท่าไหร่นะครับ กล่องนี้นะครับ ถ้าให้ผมคิดนะครับ มันน่าจะเป็นกล่องสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นสะสมจริงๆนะครับ ซึ่งผมถามว่าเลือกถูกกล่องไหมก็ถูกนะครับ เพราะว่า เริ่มต้นไงเราเป็นแบบพวกเริ่มต้นไงเราก็ต้องเริ่มจากกล่องรวมๆก่อนนะครับแล้วรอบหน้าเราจัดหนักจัดเต็มนะครับจริงๆอ่ะผมซื้อมา2กล่องอีกกล่องนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับแล้วก็ได้36แพ็คนะครับไม่ใช่36แพ็ค36ซองนะครับซองหนึ่งมี5ใบนะครับครับเราได้ SS เราได้ SR มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ใบนะครับมาราคาประมาณ300กว่าบาทเองนะครับซึ่งไม่แพงนะครับไม่แพงเลยนะครับ36แพ็คนะครับ SSR นะครับ1 2 3 4 4ใบนะครับเป็นใบที่ผมรู้จักตัวละครที่ผมรู้จักนะครับแล้วก็กล่องนี้นะครับได้ UR 1 ใบนะครับโบรูโตะนะครับแล้วก็ OR นะครับ OR นี่น่าจะสวยกว่านะครับเพราะว่าฟลอยมันเยอะกว่าฟลอยในใบมันเยอะกว่านะครับก็สรุปว่า2ใบนี้นะครับที่แพโอเคนะครับก็นะครับคลิปหน้านะครับติดแกะจะมาแกะอะไรนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับคอนเทนต์อื่นๆก็กำลังจะตามมานะครับทุกคนนะครับสำหรับใครที่รอก็รอหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ